สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่องนักดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลิน Official เลือกแล้วครับเตล่าเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ตีหากว่าๆครับ ว่าเมื่อแรงเฮา เดินทางไกลครับสองร้อยกว่ากิโล นี่ครับ เรียบร้อยแล้วมาสิเก็บของครับ เก็บของ มื้อนี้รถบัสจอดจอดไกลครับจอดไกล นี่คือบรรยากาศ สถานที่ครับ ที่ว่ามันขึ้นฝนบ่บ่แห้งครับฝนบ่แห้ง พอทำการแสดงได้ครับฝนบ่ซ้ำบ่แห้ง มานักดนตรีไปใส่เนาะนักดนตรีเนาะ อาจารย์ใจใจบุตรพาไปใส่เนาะ อยากจะว่าพางานกับนั่นเลยครับกับรถบัสเด้อ ไกล
โอ้ยยังเนี่ยใครจะคลิป
เอาเอานี่บุญตั้มตัวนี้ โอ้ยมาถ่ายคลิปสิ
มามามาบ่ทันเล่นหมอลำเลิกเลย
โอ
กูจะลงรถกูจะลงอันลงเครื่อง
้ ลงเคียงตัญญา
เออเครื่องอะไรอย่าง เครื่องรถไถนี่แหละ
เออ
โอ้บ่ทันหมู่จ่อยบ่ได้เล่น
เออ เมื่อแรกเข้าไปตอนอำเภอนั่นก่อน
โอ้มือแรงเนี่ยช้าๆนี่แหละ
อำเภอนนอำเภอนนคูน
โนนคูนโนนบวก
สีอันสีเกต สีสะเกต
มีเจ๊คนกันเองก็ต้องจริงใจกัน
โอ้ที่ว่ากระแจงซ้ำแจงพอดีครับเลิกเลิกงานแล้วก็ซ้ำแจงพอดี
อ้าววันนี้เรียกยางเลย
อ้าวนี่เด้ ทีมงานอยู่นี่
อาจารย์บุญตุ้มเอ้ยอาจารย์บุญตุ้ม
อันนี้ อาจารย์บุญนิน
ครับ
<laughs> โอ้ยสวัสดีครับผมดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เออ
เลิกงานแล้วครับ
เอองานแล้ว
เนี่ยครับ
เพื่อถามครับ
มีคนบอกน้ำผมมานอนนี่
โอ้ เออไฟโยน้ำมีหันกติมีหันนี่ครับนี่คือมือมือแสกหลุบรอ
โอ้มือแซกรูปรอปากโป
ประจำทีมงาน เป้าเสือคือสิปากตัวคือสิปากปู
แม่งตอด
คือว่าเนาะเฮาใส่กับปากเนาะยังเป่าเฮาใส่ปาก ใส่ริมที่ปาก
เดี๋ยว
ยากเลยพูดถึงยังวะ
ไปบ่บ่อยยังบ่
โอ้
ฮะยังไม่ใช่
เนี่ยบ่
โอ้จะว่ายางไปวัดโอ้
อาจารย์ใจ
ไก่บอสมันแหละ ไก่บอสมันแหละ
เจ้าสิย่างอยู่บ่
บัว
ไก่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหารถ
แต่พอแสกก็สิล่มเบิดเด้อติ
หาก่อนครับ โอ้เป็นยังครับยางก็ได้ครับผมผมใจเต็มร้อยครับ
เอ้ยกันตอนนี้บ่ไปไปได้ดิ
เอาไปไหม
เออไป
ฮะ
เออ
ยางไปเนี่ย
รถได้หนุ่ย
เออ
ก็อยู่นี่ก่อนจะจะจะกระทันหัวกระทันหันเลยแม่เลยเจ้าก็เลย
เออแจ้งครับแจ้งแล้วแจ้งแล้ว
รถที่วัดเดี๋ยวหาวัดคน
โอ้ถือว่า มีงาน
มันจีว่าจังไหน
งานเป็นงานส่วนตัวเนาะงานเปิ้น งาน
โทรหาอันนั่นดิ
เรียนอยู่บ้านเลยครับนี่คือเรียนอยู่พื้นที่ส่วนตัวบ้านเพิ่นเลย
แม่ลำไย มีเบอร์แม่ลำไยบ่น
สื่อเดียวไปสักป๋องกันนะ
นี่
บ่เลี้ยวไปกินเดี๋ยวคือเอาอย่างนี้
ไม่รับเสียเนาะ นี่ครับ ท้องฟ้าเริ่มเริ่มสว่างแล้วครับแจ้งแล้วเริ่มแจ้งแล้ว ทีมงานก็เริ่มเก็บของ แล้วผมสิย่างไปไปเบิ่งบรรยากาศครับ เบิ่ง บรรยากาศ การทำงานการเก็บของรอบๆเวที พื้นที่ส่ำนี้นี่เครื่องเสียงนี่เอาอยู่ครับผมลงมาฟังช่วงดึกๆคราวหนึ่ง ลงมาสิมาเข้าห้องน้ำห้องน้ำมีห้องเดียว ก็เลยบ่ได้เข้าก็เลยบ่เข้า ที่ว่าเครื่องเสียงนี่โอ้ทำนี่สุดยอดเลยครับพื้นที่มันบ่กว้าง ควบคุม อืม นี่ครับ สถานที่บรรยากาศการแสดงขึ้น การบ่ค่าฝนนี่โอ้ยคนน่าสิเต็มมายางครับมื้อแลงมื้อคืนเนี่ย ยังว่ามีฝนรินฝนหยัง นะทีมงานก็เริ่ม มาอาบน้ำครับ เก็บของเรียบร้อยแล้ว งานเพิ่นก็อยู่ฝุ่นอยู่ เดี๋ยวมีการเก็บของเรียบร้อยแล้ว อย่างที่เหนื่อยเก็บของมาแล้วเดี๋ยวผมสิเบิ่ง ถ่ายเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศว่าเฮาสิกลับสิกลับไปรถบัสแบบใดครับสิกลับรถ กลับไปรถบัสแบบใด สิเดินทางโดยโดยโดยรถหยัง โอ้ ทีมงานเพิ่นก็บ่บ่ย่างเลยโอ้มีฮอดดาดฟ้า โอ้เฮ็ดดีแท้ว่ะ เอ้าคือว่าสิย่างอาจารย์ <laughs> อันย่างไป
ย่างไปแล้วครับย่างไปแล้วหันหันย่างขึ้นมา
เออ อันย่างไปก็เบิดบุญเลยติบุญใจเนี่ยเบิดเลย
นี่
<laughs> เออโอ้มันเฮ็ดงานมาคือว่าเบิดคืนแล้วมาย่างอีกบ่มันบ่ไหวเนาะทั้งแบกของอีกเนาะ
โอ้ยฉันบุญเหลี่ยมไปก็ไปกันแล้ว
บ่เว้ยผมผมก็โอยกันล่ะ
เออโอ้ย
เอาไปเนี่ยเล่นบุญบุญหายเลย
บุญหายเลยครับ
<laughs> บุญ บุญเหลี่ยมเนี่ยเบิดบุญเลย
โอ้จะบอกว่า
โอ้ไก่เตียบเด้ ไก่เตียบครับไก่เตียบไก่เตียบ เป็นว่ายังข้าวเดียว อาจารย์บุตรหายัง หาอาหารกินดิ
มันหากินล้อรถ
โอ้รอดรถ
อ่าล้อหลายสิ่งหลายอย่างอยู่
ครับนั่นนั่นมันจังบ่บ่ได้ย่างเนาะ คือเฮาของเฮากับเมียแล้ว แต่บุตรย่างไหวบ่ ไหวอยู่
พูดถึงมันไหวมัน
แต่บ่อยากย่าง
จิ๊บจิ๊บเนี่ยแค่ไหนจิ๊บจิ๊บ
โอ้แต่ใจจิบจิบเพิ่นนะ จิบจิบเพิ่นแล้วว่า
ย่างไปงานบุรีรัมย์
ดีนี่แหละเขาเจ้าว่าอาจารย์บุญนี่บ่มีคำว่ายากเนาะเออคำว่ายากบ่มี
แม่นบ่ยาก
เฮ็ดหยังเฮ็ดได้หมดครับว่าแต่อยากอยากไปว่าแต่พอใจในการเฮ็ดเรื่องอาจารย์บุญ คนผู้นี้อันย่องบ่ได้ครับอันย่องนี่คือย่างได้นี่ย่างบ่
ยากบ่ใส่
ย่างครับ
ได้บ่มีปัญหาดอก
แม่ครับแม่นี่คือบอกกับกับได้ครับผมกับได้จิบจิบเอออาจารย์บุญว่าครับจิบจิบ เอ้าทางนั้นเป็นยังอ้อ เนี่ยแจ้งเราเลยครับพี่น้องแจ้งแล้ว ครับกำลังเดี๋ยวเดี๋ยวก็สิรอไทยในรถแล้วครับ
หรือว่าจะเขาไปนั่งข้างหน้าก็ได้ครับ
ในรถ น่าน่าสินี่สองรอบครับ
ได้ได้ครับได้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 ครับผม
มาครับมา น่าสิ
ไปน้ำแน่
โอ
ไปตาม้ความฝันเนาะ
มาครับพอพะยา
ไปทางข้างหน้าเลยครับไปทางข้างหน้าเลย
บอบอ
เรามักสิตัว
เอาวางไว้นะเอาวางไว้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คอยคืนก่อน
เออ
ไปทางข้างหน้าคุณแม่
โอ้
เรามักสิเนาะเออ
โอ้มันยากจะมานั่งลำบาก
เรามักถึงแม่นครับ
มาจะไป
โอ้โทษ ไปไปนี่
เอ้ย
เออ
เอาไปเลย
เอาครับพี่ครับไปบ่ได้ สวัสดีครับพี่น้อง
เอาครับ
เอาละครับพี่น้องห้าแดกดัก
เอาท้ายคือกันครับ อันนี้ก็คืออาจารย์ใจ
บรรยากาศ
เดินทางแล้วครับ
ไปรถบัสนะครับ
อันนี้
โอ้
เดินทางโดยรถกระบะครับ
ลำบากยากเค็ญแล้วนะ
ครับสวัสดีครับ ไปวัดครับผม
ไปไป
โอ้ย
ไปหารถบัส
กับโดมครับ
เอ้ยสองร้อยกว่าโลดิ
อ๋อรถเฮีย
เนี่ยรถ รถแห่กันสิ
ลำเพลินตกใจ
เอาคือวางสั่น
เอาเสดิร์ดเนาะ
โอ้ย
ยิงต้องยิงพามพามพาม
ห้าบาทสิบบาทก็
คือว่าบ่เมื่อย
โอ้สมมติเมื่อยหยางภาษาสำเนียงนึง
โอ้โอ้
เห็นมันเมียก็เป็นยาง
เออ
นี่เห็นทอด
คือบ่ยางเนาะ
ก็เป็นยางเรามักแน่เลยไม่ได้แข็งแรงยางเรามักดู
เมื่อนี้หมู่บ้านได้ขี่ซาเล้งครับเมื่อนี้ขี่อ่า เกิดอะไรรถปิกอัพครับ
ครับกระบะ
ฟอร์จูเนอร์ฟอร์จูเนอร์ครับฟอร์จูเนอร์
กระบะ ยับกะ
ผู้ใดขึ้นยังอ่ะ เพื่อนเอาแม่
ผู้ใด
เออเอาไว้มีคนยางอยู่บ่
จอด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 พันกันได้น่ะ
เอ้ย
ผู้ใดน่ะ
ก็ใจรักนี่ครับ
มาโอ้
โอ้ย
จอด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 ครับกันแน่
มาครับ มาขึ้นน้ำกันครับ
มาจ้ามาอุ้ย
มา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 ขึ้นน้ำกันมันไกลมันไกล
ขึ้นครับขึ้นขึ้น
มันไก่ได้ลูกเต่าเอ้ยห้าเด็กดัก
ขึ้นน้ำกันครับขึ้นน้ำกัน
เดี๋ยวมามามาเดี๋ยวขึ้นทางนี้ก็ได้มั้ย
โอ้ยหน่อยมามามา
โอ้
นี่
ปาด
โอ้ยจะมาข่อยรอขึ้นเด้อ
บอกคอยชอบต้นปาล์มพี่ไหม
เออ โอ้ย
ต้นปาล์มเขาเป็นแต่ต้นงามๆ
โยโยมกงโยก้าหมดอ่ะ
ปาด
ไอ้เบิ้ลลัก
ปาดต้นปาล์มไหม
โอ้ย
ไปเลยจ้า
อาจารย์ใจเรารอนะอาจารย์ใจคือรอเถอะวะ
เออ
ข้าวพี่น้อยนะ
โอ้ยคืออยู่ครับ
ข้าวพี่น้อยภูมิใจ
โอ้พี่น้องครับนี่คือบรร้ยากาศ
โอ ย
ไปรถบัสนะครับผม นี่แหละครับชีวิต
อ่า
เขาจะได้เข้าบ้านด้วยวันนี้
ยังมาครับอยาก
มันจะได้เข้า
จะเขาอยู่ครับสีเขาอยู่เนาะ
สามสิบสี่
โอ้
เข้าเข้าเข้า
โอเซ่เลยผมสิได้
พระเจ้าเป็นตัวแกน
เปิด
แม่นี่
ต้องเผาแหละ
เออแมน
เขาเขาเพราะที่ซ่อมอ่ะโชว์มาอยู่
โอ้ โอเคครับโอเค
โชว์กองเหย้าไหม
โอเคโอเค
อ๋อเอากองยางมาโชว์
เออ
เอากองเงามาโซ่เอามาตั้งเรียงกันเลยสิครับนี่จังไดเอากอง
แมน ต่างเงี้ยกัน
แมน
เงามาตั้งเรียงกันเลยที่บอกให้โซ่โอ้
โลกยางโลกยางบ่
<laughs> ยังบ่ติ
โลกยางบ่
โอ้ไกลแล้วครับไกลแล้วยังสิลงแล้ว
เออ
ไกลแล้วละโอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ
โอ้
โอ้
้
ไกลเติบเลยครับพี่น้อง
ที่ว่าไกลอยู่ครับ
เสียหายกันยางก็โอ้ยบ่ได้เด้อเนี่ยพี่ท่านเนาะ
แม่นทางหนทางไกลปานใดแต่ว่าตัดใจเขาอยู่ไกลมันก็
คือบ่โลกยาง
อยู่ไกล
ลงยางครับลงยางเลย
โอ้ยใจผมหอดตะโดนล่ะครับผม
โอ
อยู่วัดป่ามีมาม่ากินบ่โอ้โห
้ โอ
เอ้า
้
เต็มหลวงพ่อมีอยู่
บาสเมื่อกี้จะเยินมาเหรอเมื่อกี้น่ะ
คือมาฉัน
อ๋อ
หลวงพ่อมีหอดปากกระป๋อง
ดี
ไม่เรื่องก็ต้องยางเหมือน
ขึ้นนี่เนี่ยเริ่มขึ้นลำขั้นแล้วเนี่ย
ไม่รอรถเหรอ
เออ
ลำขั้นแล้วเนี่ย
แล้ว
มีว่าหาบ่
ลูกลูกที่ย่างเอามากินแล้วเกิดหลายเนาะบ่ไกลนึงไหม
โอ้ยหาบ่
โอ้ โอ้ไก่ครับไก่คุณ
อันนี้คืออัน เจ้าก็จะเป็นคิดว่าชีวิตเจ้าของสิสุดสวยอยู่กันนั่นเนาะ
ไก่เตรียมด้วยครับ
ไกลแล้วเนาะ
พูดน่ะ
เอ
ถ้าที่ย่างจะต้องย่างลัดป้ายาง
้ย
แม่นเจ้าจงลัดซอยมันสิ
เอา
ขึ้น
มีซอยลัด
ขึ้นหนาว
ขึ้นป้ายอย่างขึ้นผู้ไวๆ
อยู่เมื่อกี้ แม่นี่บ่ว่ามันสิมีซอยลัดมานี่ถ้าย่างลัดมานั่น
นี่ดิเว้นเท่านั้นเลย
มันสิใกล้
มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว
เพราะมันมีเศษลัดมานี่ถ้าย่างลัด
โอ
จะใจ้สิสิอาบน้ำบ่นี่
เราบอกอาบไปเที่ยวดอกเล่นแล้วนอนอย่างเดียวแล้ว
ผมก็บ่เป็นคนสกปรกปานใดนะครับ
เออ คือจิตใจสะอาด
นี่คือคลิปแบบบ้านๆเลยครับ
ผมแม่น สิได้กันผมมือพวกเราผมจะว่ากัน
เออ
เราใต้น้ำครับสะดวกอันนี้น้ำบ่ค่อยสะดวกครับน้ำบ่
น้ำไหลจ้าจ้าอยู่นี่
บ่อยน้ำบ่สะดวกครับ
แล้วมันเย็นบ่จัน
อยู่
แล้วมันเย็นบ่เนาะ
บ่
อาบ
น้ำบ่น้ำบ่บ่สะดวกที่ของน้ำบ่ค่อยดีบ่ เอาอาบบ่ได้ดอก
สรุปแล้วบ่อยากอาบก็มาโลด
โอ้ เขาก็บอกเจ้าของดูดีก่อนว่าอยู่เด้
วัดวัดป่าครับน้อง วัดป่าก็คือวัดป่าครับ
โอ้ ถึงแล้วครับถึงแล้ว
แม่นครับนี่แหละ
นี่
นี่ปกติถ้าห้องยางรัดมานี่มันสิออกมานี่
โอ้
เอาเลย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 
นี่เด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเลยก็เลย
โอ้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 สิว่าห้องไปใส่ดิ โอ้สิว่าห้องสิโอ้ยกู
เอาดาเขาติ
ถามคนพื้นที่คนพื้นที่
โอ้ โอ้นี่คนพื้นที่
นานเห็นบ่
น่ะเห็นบ่มันเดี๋ยวลงมันก็สิลงหมองกี่ตมได้ป่ะนี่
เลยนี่มัน
มาเจอดาเขามาเจอดาเขา
ยาเข้าตี อันทุบนางหนานะก็นั่งซื่อๆแต่บ่อยู่ดุน โอ้ โอ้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 
เพิ่นเพิ่นเจอดาเขาอยู่
โอ้เจ้าจากไหน
เออ นี่ถึงเรียบร้อยแล้ว
โอ้ผู้ใหญ่น้อง
ไก่เตียบครับไก่เตียบเลยล่ะ
นี่คือเงื่อนเงื่อนหลังที่สอง
โอ้
ที่พักเป็นบ้าน
เทั้งยางเทั้งอันอันนั้นเนาะคนของเนาะครับเนาะโอ้หนักเลยครับ
แม่นสร้างไว้สิบล้านเป็นที่บ้านของแม่นแล้ว
เฮาบ่ได้ย่างอันมือเปล่าเนาะ
แม่นเจ้าที่จุดเรื่องเด็กดีที่บ้านของเรา
เทั้งยางเทั้งขนของ เทั้งอดนอนมาแล้ว
ถ้าไปติดไปนอนมาบัดนี้
แม่นครับวันนี้เขาก็สินอน
อาจจะลงก่อนจะลงก่อนคนหน่อยลงก่อน
โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมรับฟังครับคลิปนี้ก็สิ
เอาเขาเจ็ดเจ็ด
โอ้ยปวดเข้ามาเด็กตา
ขอเอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณครับ